คือเวลาหลังครับมา
ย้าย
มันครับคู่นี้ครับเป็นเอกสยามครับเส้นบูครับนำอยู่ 4-3เสร็จมาใหม่ครับวันนี้
1.19 1.19
ขนมไทยครับเหลือแค่ลูกเดียวจ่ายไม่ดีครับแม่ขยันตัดได้แล้วจ่ายมาเบาเหมือนกันขนมไทยบังอยู่เบอร์6ใช้ความเล็กครับเล็กสั้นขยันซอยแล้วปรับลั่นโอ้แม่ เตะข้างมาใหม่ครับ ยกมาขวาทีครับเก็บไม้ใกล้แล้วเจ้าโดติดตองโดให้มาข้างหลังเลยเอกสยามยกทิ้งมาเลยครับหม่งได้ด้วยแล้วพลิกได้ไหมแล้วจ่งมาขวาแล้วยิงโอ้โหไม่เต็มเท้าครับแม่ ยังเสมอไม่ได้ได้มาใหม่เอกสยาม เอกสยามมองชี้แล้วมีไหมให้มากันสั้นที่ต้องโดจะไปแล้วแหวกไม่ผ่านบังอยู่ตรงนี้แล้วเอกสยามเสียบอลแล้วไปได้เอกสยามให้มาตาจ้องแล้วจะโยกโอ้โหแม่ เข้ากันไวครับแม่เกือบโดนครับโอ้ แต่เตะแม่เป็นโกเลยขึ้นมาครับขอมาใหม่ใกล้ๆครับ ยกมาแล้วทางขวาเก็บได้เจ้ามาร์คเกอร์โดนจิ้มอยู่นี่ไม่ออกด้วยระวังแล้วตบมาแล้ว โอ้ไม่เสียมันไม่น่าเสียเสมอแล้วตอนนี้ โอ้เอาแล้วครับ กลับเข้าสู่เกมแล้วครับแบบนี้ครับ ช็อตไปหรือเปล่าเอกสยามครับตอนนี้เสมอ 4-4 ครับนำอยู่ 4-0 ตีเสมอ 4-4 ครับ เกิดอะไรขึ้นกับเอกสยามครับแม่ แล้วจ่ายมาใหม่สั้นๆครับเก็บมาขวาอีกที แล้วให้มาได้เอกสยามพลิกแล้วคืนแล้วจิ้มมาได้แล้วยิงติดต่อครับแม่ ยกขึ้นมาย้อยๆพี่บอลระวังแล้วปักได้ครับแม่ แล้วไม่ออกด้วยมาใหม่เอกสยาม แล้วให้มาข้างหลังเลยพลิกได้ไหมไปเองแล้วพาทัวร์มาเองแล้วขึ้นมาสวยที่ต้องโดที่โดนไปขวาแล้วเข้าขวาแล้วยิงเบาแม่ จะตกไปพี่บอลนะแต่ไม่ถึงครับมาความคิดดีครับ ไอ้มุมใหม่ทีครับ เอกสยามยกมาแล้วไม่ดีครับเบาครับสวนแล้วขนมไทยยกมาไม่ได้ เล่นมาใหม่ครับเอกสยาม ยิงฉีดยาไปนู่นเลยครับแม่คนละทางเลยครับ เปียงมาแล้วแรงอย่างนี้ครับเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกครับสุดยอดครับโอ้ปลาสองทีมันโดนขาสองที โอ้แล้วนั่นมันปลาโดนขาโดนหลังพี่เปียงเข้านี่สุดยอดประตูเลยครับ ผมบอกแล้วครับระวังให้ดีนะแม่ เป็นฟาวครับแม่ฟาวครับที่หนึ่งก็เอกสยาม โอ้แล้วแกเฟี้ยงแรงด้วยแล้วบอลเด้งมาดีเหลือเกินครับ โอ้ทำเป็นเล่นไปครับบอกแล้วก็ทำงานกรมอุตุเยอะแม่ โอ้ คำนวณแรงลมมาเมื่อเช้าครับ แล้วมาทีนี้ฟรีคิกแล้วเป่าครับแม่เตะข้างมาใหม่ขนมไทย ค หลังมาเลยขนมไทยเสียบอลไหมยังได้อยู่ขนมไทยให้มาได้ด้วยหลุดแล้ว2-1ฉีกได้พี่เพียงลงตามไม่ได้มาเองที่ต้องโดแต่มาเบาไม่ออกด้วยขนมไทยขึ้นหลังมาแล้วที่โดติ้มมาสวยขวาแล้วเอกยามพี่บอลเข้าขวาแล้วยิงโอ้ใส่ได้กันแล้วจะเคลียร์ไม่เคลียร์ระวังด้วยจิ้มมาดูแล้วยิงใส่เดียวอะไรจะขนาดนั้นครับแม่แล้วลงไปกันแล้วจิ้มบอลระวังโอ้ไม่น่ารอดครับแม่ โอเคไม่รอดแล้วตัดแล้วแม่เป็นหนึ่งเหลืองครับ แล้วก็เป็นฟาวล์กันที่สองครับเอกสยามครับ โอ้ต้องยอมฟาวล์ครับช้ากว่าเขาครับแม่ที่ต้องโดนครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เป็นตัวสุดท้ายแดงแน่นอนครับโชคดียังมีเพื่อนมาของอยู่ครับ แล้วเป็นฟรีคิกครับขนมไทยยิงแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ยสุดยอดครับเบอร์ 10ครับเกิดอะไรขึ้นครับนำ 4-0 ครับโดนพลิกแซง 5-4 ขนมไทยครับ เอาแล้วครับ เล่นมาใหม่ครับเอกสยาม ออกมาขวาเลยครับ20มองแล้วยังไม่ให้ครับหมาใหม่ครับ ไปเอง20ตักมาแล้วจ่ายมาไม่มีใครครับแม่ซ้ายโล่งครับ พูดออกไปแม่ตกค้างเต็มตัวเลยนะครับหลังสองครับก็เดอะแมนนะครับจบก็ลงนาทีครับ9 นาทีสุดท้ายครับพูดต่อไปครับเตะแค่9 นาทีนะครับ แม่ เล่นมาใหม่ครับแล้วพลิกได้ครับพี่มอระวังกันด้วยแล้วจิ้มมาเสียบอลไหมแล้วจัดสวยครับแม่ขยับมาแล้ว20ให้ไหมยังไม่ให้ตบไปขวาแล้วหลุดแล้วจริงแล้วไม่เข้า เล่นกันมาใหม่ครับพลิกมาเองสวยครับเบอร์6จ่ายมาตามรางแล้วจริงติดไม่โดนนะแม่สวยทีพี่เพียให้มาขวาเอาไวทั้งคู่ครับแม่ไวกับไวเจอกัน เป็นเตะมุมครับลูกนี้ แล้วคืนมาเอกสยามมองแล้วให้ไม่ดีนะแม่ เตะข้างไปเอกสยามแล้วตามหนึ่งลูกแล้วตอนนี้ เตะมาหลังเลย20จะพลิกได้ไหมจ่ายมาตรงกลางพี่มอนแล้วที่ต้องโดนจริงแล้วโอ้ไม่ได้ครับแม่ โอ้โหนิดเดียวครับเอาแล้วครับ เพียงมาแล้วเอาบอลลงได้ไหมทางขวางเติมมาแล้วจริงไม่มีใครชาร์จครับ ไม่โดนใครครับลูกนี้ครับเล่นมาใหม่ครับเอกสยาม ออกมาใกล้20แทงมาตรงกลางพลิกได้ไหม ที่ต้องโดคืนมาเบาครับขนมไทยคืนมาแล้วเสียบอลแล้วแหวกไปเองชนมาแม่แล้วเป็นเตะมุมครับ เอกสยาม แล้วเซตใหม่แล้วจริงก็ติดอีกแล้วครับ แล้วยิงครับแม่ แล้วจะจอด เซฟแล้วยิงซ้ำไม่มี ระวังแม่ ดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อน โอ้จังหวะปังเข้าไปครับแม่ เป็นฟาวล์ครั้งที่3ครับเอกสยาม ดูเพื่อนอยู่เวลาไม่ได้ครับ11 นาทีสุดท้ายครับเครื่องเวลาหลังครับ เดินเข้ามาครับขนมไทยครับนำหนึ่งลูก แล้วจ่ายมาซ้ายบอลลงสวยด้วยได้ไหมเบอร์7จริงเองแล้วเป็นไม่ดีครับตัดบอลครับแม่เป็นเตะมุมครับขนมไทย ขนมไทยในมุม จ่ายมาสั้นแล้วโดนประกบเขาแม่จิ้มทันครับเลยใหม่พี่เปียกเอกสยามให้มาสั้นเบอร์20 20ไปแล้วโดนจิ้มแล้วเสียบอลไหมปังสวยแล้วเคลียร์ได้ไหมไปที่แล้วจะจิ้มโอ้โหโดนประกบก่อนครับเล่นกันมาครับเอกสยามเฟี้ยงมาแล้วโกปัดได้ครับแม่ โอ้โกกระสูงครับแม่ลูกโด่งพี่มอนขึ้นไม่ได้กระสูงเหลือเกินครับ เล่นเอาใหม่เอกสยาม ใส่ข้างเข้ามาที่ต้องดู เตะข้างครับที่ต้องดูเอกสยาม เตะสั้นพลิกแล้วไปได้ไหมที่โดเหยียบบอลล้มแล้วไปได้ไหมขนมไทยมังแล้วซ้ายโดนบีบอยู่ยังไงพลิกแล้วไปสวยด้วยเบอร์7จริงแล้วมันลื่นอีกแล้วไปได้ไหมเอกสยามสวนแล้วเอกสยามจ่ายเบาๆแล้วเสียบอลยังไงเอกสยามจริงว่าวโอ้โห ไปซัดว่าวกันลงเมื่อกี้แม่ เล่นมาใหม่เอกสยามครับใกล้ๆที่ต้องดู ตองโดขึ้นมาแล้วพี่มอนทันไหมไม่ทันครับแม่ ไปจ่ายเพื่อแล้วพี่มอนวิ่งลำบากครับต้องยัดตัวแกอย่างเดียวครับแม่ เพียงมาแล้วครับโอ้พักสวยด้วยแล้วไปได้ไหมแล้วไปได้อยู่ไปไทยขยะเรียกมา ยกย้อยๆแล้วโป่งแล้วได้ไหมเคลียร์ยิงไปเลยครับแม่เอาชัวร์ไปก่อนครับเพียงมาพี่มอนพักแล้วนี่ครับสไตล์แกต้องพักอย่างเดียวครับแล้วไปครับลูกนี้จริงโอ้โหไปส่งมาซ้ายที่ต้องโดนไม่รู้ครับแม่ ในน้ำใหม่ผมได้ครับ พลิกมาแล้วยังไงหมุนมาไม่ออกครับแม่ เล่นมาใหม่สยามเอกสยามให้มาตามช่องไม่ดีครับแม่เตะข้างมาใหม่สยาม คืนมาใกล้เสียบอลไม้จิ้มมาแล้วสวนแล้วยังไงขนมไทยยัดมาแล้วแม่โกจับได้ครับเล่นมาใหม่ขนมไทยออกมาซ้ายทีแล้วจ่ายไม่ดีครับแม่ เป็นขนมไทยครับเตะข้างเข้ามา แต่พีได้ไปครับหลุดแล้วเกมมาแล้วหลุดต่อแล้วไม่โดนไม่ยอมลงครับโอ้ ไปฝืนครับแม่ โอ้ถ้าเมื่อกี้ล้มครับมีลั่นแน่นอนแต่นกหวีดบอกเลยแม่ ไปฝืนครับหมาใหม่ครับ มากันเลยขยะครับพลิกมาได้ไหมยกมาสวยของไทยพลิกมาเองขอมาสั้นๆยกมาไม่ดีแล้วโบกเคลียร์ขึ้นไปหักแล้วจริงแล้วโดนเสาไม่ได้เล่นหน้าโกงแล้วเอกยามจะเคลียร์ไม่เคลียร์ครับแม่เล่นหน้าโกงเสียบอลไหมพลิกกันอยู่ตรงนี้ ระวังด้วยมือ แล้วพลิกออกไหมเป็นโกได้ขึ้นมาก็เอกยามครับ เสียดายโอกาสโล่งเมื่อกี้ครับโอ้ มากันใหม่ยกมาไม่ดีครับแม่ ไปเอกยามครับเตะข้างเข้ามา ขอไปใกล้กระพริกคีเบตใส่มาสวยเอกยามมาจับได้ไหม ออกไปก่อนแล้วจังหวะแรกขอไปด้านนอกครับขนมไทยครับ พักสักครู่ครับ7 นาทีสุดท้ายคือเวลาหลังครับ โอ้มันนะคู่นี้ครับเป็นเอกยามครับตามหลังหนึ่งลูกครับสกอร์อยู่ที่4-5ครับ อะไรจะมันขนาดนั้นครับแม่คู่นี้
ย้าย ย้าย
มาลุยต่อครับโกเลยขึ้นมาครับหลงไทย
ย้าย รักอักษรแต่2 แมตช์เหรอ รักอักษรอะ ทำไม
เตะเข้ามาครับ ขนมไทยเฟี้ยงแล้วแม่แกกลับเฟี้ยงชัดอย่างเดียวครับ แกน่าจะเป็นพวกนักบอลเล่ หรือว่านักบาสครับแม่ดูทรงแล้วจะข้อมือแกดีเหลือเกินครับ โอ้หรือว่าเข้าห้องน้ำบ่อยๆครับข้อมือจะแข็งครับนี่ครับมันจะมีสองแบบครับ ถ้าไม่มีเมียเข้าห้องน้ำบ่อยๆนี่ชัดเลยครับข้อมือนี่แข็งโป๊กครับแม่ โอ้โหนี่ครับข้างสนามนี่หมดแล้วครับแสดงว่าบ่อยสิท่าแม่ มากันใหม่ครับขนมไทย เวียงมาแล้วครับนี่โอ้โห ไม่ดีพอครับเอกสยามตัดได้แล้วสวนได้ไหมพี่มอนบังอยู่แล้วให้ตามลายมาได้ครับโอ้โหไม่ดีพอเตะข้างมาใหม่ครับขนมไทย เอาเป็นเอกสยามครับเอกสยามได้เข้ามา เสร็จขึ้นมายกมาหลุดไหมไม่มีครับจะโดนไม่ทันครับแม่ เล่นมาใหม่เอกสยามทุกกาวพี่บอลพลิกแล้วคือมาหลังเลยยิงไกลก็ไม่โดนแม่ เป็นเตะมุมครับ เราพลิกได้ไหมไม่ผ่านใช่ไหม แล้วมาใหม่ครับแทงมาขวาแล้วจิ้มมาไม่ได้ครับแม่ เลนมาใหม่แล้วดิ เก็บมาหนุ่มไทยครับจะอุดอยู่หรือเปล่าครับโดนบุยบีบหนักแล้วงี้เราพลิกมาไม่ได้ครับแม่ เป็นเตะมุมครับเอกสยาม ให้มาใกล้แล้วจิ้มมาเตะมุมอีกที เอาครับบวกหนักครับ5 นาทีสุดท้ายครับเพิ่งเวลาหลังคืนมาแล้วก็สั้น ที่ต้องโดคืนมาหลังเลยครับพยายามยกมาแล้วแต่พี่มอนเก็บได้อยู่พี่มอนคืนมาใกล้ที่ต้องโดแหวกสองแล้วจิ้มมาแม่ เป็นเตะมุมอีกทีครับโอ้นวดหนักแล้วตอนนี้ครับ เราจ่ายมามีไหมทันด้วยพยายามให้มาสวยแล้วจิ้มได้ครับแม่ ขนมไทยคืนมาแล้วพลิกด้านซ้ายแล้วล็อกมาสวยฉีดยาวโอน หมดแรงแล้วหรือเปล่าครับโอ้เบอร์ 7เยอะแม่ โอ้แกจิ้มทิ้งไปเลยครับ ขอมาใหม่เฮ้ยขยามตรงกลางพลิกได้ไหมไปสวยโดไปแล้วโดยิงเองแล้วเซฟแม่แล้วจะเคลียร์ไม่ได้ครับเลยสมัยขวาเบอร์ 6แล้วโดนจิ้มสวยหลุดได้ไหมไม่ได้ครับแม่ขนมไทยตัดได้ขนมไทยจ่ายมาไม่ดีครับแม่ เล่นมาใหม่ครับขนมไทย ไปมาหลังเลยเบอร์ 7เบอร์ 7ยกย้อยๆมาแล้วมงพี่เปียเต้คนเชอครับโอ้กระทั่งมองไม่เห็นเลยครับ โอ้แกขนาดโดดเลยนะครับนะโอ้แล้วยกขึ้นมามีไหมแล้วตัดมาพลิกมาแล้วเสียบอลอีกแล้วขนมไทยตัดได้ขนมไทยสวนมาไม่ดีเอกยามตัดมาออกมาขวาแล้วยกมาเปล่าแล้วซ้ำแล้วแป้ เอาจนได้ครับโอ้ อุดไม่อยู่ครับเอาแล้วเสมอแล้วครับ โอ้สุดมันเลยโว้ยครับ 5-5ครับ โอ้ผมไม่ได้ขำครับสกอร์มัน 5-5ครับแม่เอาแล้วจี้เอาโอ้ยจะโดน โอ้เผลอไม่ได้ครับเผลอเป็นโจทย์ครับ เล่นมาใหม่ครับขนมไทยตั้งเบอร์ 10เซตมาไม่ดีครับแม่3 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับเสมอแล้วครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกตัดสินหรือเปล่าครับเอาแล้ว โอ้บานสุดไปแล้วจริงแล้วไม่มีส่วนได้พยายามไปแล้วลูกเดียวลูกเดียวพี่บอลยิงเซฟได้โอ้ย เอาครับจังเหนียวอยู่ครับ โอ้เอาครับสุดมันครับ เล่นมาใหม่แล้วโดเล่นหน้าโกเสียไหมแล้วจิ้มมาได้แล้วไปกักก็ไปชนกันเองแม่เป็นผักครับที่ต้องโดครับแม่ฟาวจังหวะแรกครับโดครับไม่น่าฟาวรวมครับไปนอนขวากันเล่นครับ ฟาวเดโอครับแม่เป็นฟรีคิกครับ เอกสยามครับอยู่ที่เบอร์ 19พี่อมร เดี๋ยวส่งมาใกล้ๆโดจับด้านไหมแล้วจิ้มมาสวนแล้วลงไทยยกมาไม่ดีแล้วจิ้มมาสวยแล้วพี่มอนเบ้าสวนแล้วลูกเดียวลูกเดียวแล้วยิงแล้วข้ามมาโล เฮ้พี่มอนไปคว้าแล้วเสียเหลี่ยมแล้วแม่ เล่นมาไม่ครับขนมไทยคืนมาสั้นๆพิงแล้วยิงติดเซฟพี่เบียร์แต่บุงทีโคตรปั่นครับเอาแล้วแต่บุงขนมไทย จ่ายมามีไหมข้างในจิ้มมา แล้วเสียครับพี่เปียกเปียกมาสวยพี่บอลพลิกแล้วพลิกแล้วบังบังแล้วพลิกพลิกแล้วบังแล้วคืนมาทางขวาก็เอกสยามเอกสยามยังไงมองแล้วให้มาขวาทีที่ต้องดูโยกมาแล้วหลุดหลุดแล้วโดนจริงติดบอลครับแม่ปั๊มดีลูกนี้ครับ โอ้น่าจะเป็นปั๊มปตทครับดูทรงแล้วปั๊มดีเหลือเกินครับแม่เพราะปตทสะอาดสุดครับ โอ้ไปได้ไหมครับไม่น่าจะเกี่ยวกับแม่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย เอาครับนาทีสุดท้ายแล้วจ้า เฟี้ยงไปแล้วพักอกสวยแล้วเคลียร์ได้เอกยาสวนสองแล้วจับสั้นสวนมาโอ้โหตัวเล็กแกแม่แกปังดีเหลือเกินครับไม่ออกด้วยเคลียร์ไปทีครับแม่เตะทิ้งแต่ขว้างแล้วตอนนี้ขนมไทยครับ เอาครับผลเสมอ มากันใหม่แล้วพลิกได้แล้วที่ต้องโดแล้วไปกักกันเองเสียบอลไหมแล้วจี้ติดบอลครับแม่เล่นมาใหม่แล้วพี่เพียรเดอร์พี่เปียกเฟี้ยงมาแล้วบอลลงพี่มอนพี่มอนระวังหลังด้วยแล้วพลิกมาเข้าซ้ายแล้วจิ้มก่อนครับแม่ ฐานบอลแล้วไปเตะมุม ฝ่าย้อนหลังครับแม่ เป็น ขนมไทยครับมาคนที่หนึ่งครับเตะมุมครับนี่เอกยาม ยกมาแล้วจริงไม่ได้ครับแม่ เล่นมาอีกทีครับเอกยาม เตะข้าง ให้มาใกล้พลิกได้ไหมแล้วจิ้งติดบอลแล้วโอ้นวดหนักครับตอนนี้เตะข้างไปที ให้มาสั้นๆพลิกได้ไหมแล้วไปแล้วเสียบอลหลุดเดียวแล้วยิงโดนไม่ได้โอ้ย เล่นข้ามมาใหม่เอกยามครับ เล่นใบมาเลยครับที่ต้องดูพลิกได้ไหมจะไปแล้วโดนบีบครับ30 วิสุดท้ายยกขึ้นมาแล้วบงสวยขนมไทยระวังจิ้มมาแล้วขนมไทยตรงกลางจิ้มแล้วเซฟได้โอ้ย เอาเฟี้ยงมาย้อยๆแล้วบงเคลียร์ดีแล้วสวยขนมไทยให้มาขวาหลุดเบอร์10ส่งมาในแล้วจับลั่นเคลียร์มาทีแล้วจะมาแล้วจะเคลียร์ครับ20 วิ บอลเด้งๆจะย้อยมาบังอยู่แล้วจิ้มมาสวยขนมไทยตัดแล้วได้เอยาสวนมาเองจิ้มมาหลังแล้วจิ้มข้ามมาไปเลยแม่ โอ้ยหมดทั้งคู่ตอนนี้แล้วให้มาหลุดแล้วมาร์คจริงติดแล้วมาไปทียกทิ้งก็ยังติดอยู่เคลียร์ไปทีเคลียร์ไปที เอากันมาใหม่พี่บอลแล้วจิ้มมา10 วิสุดท้ายเอาแล้วโอ้ยสุดยอด มาใหม่ก็อย่าไม่ใกล้9 วิแล้วจิ้มออกมาก่อนแล้วลงไทย8 วิแล้วจิ้มมาทีเดี๋ยวจริงเรียบร้อย โอ้ ยสุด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 เอาแล้ว8 วิสุดท้ายครับโอ้จะมีแรงขึ้นหรือเปล่าขนมไทยครับโคตรบานกับคนเลย มากันมาขนมไทย7 วิยิงติดบอลกันไป เตะข้ามไปเท โอ้สุดสุดของสุดสุดครับ คืนมาแล้วเป่า เตะข้ามไปที่ขนมไทย เล่นมาเลยทิ้งได้ไหมจอดแล้ว6 วิสุดท้ายเอามา เล่นมาขยามให้มาใกล้ทิ้งได้ไหม5 วิจิ้มออกมาทิ้งอยู่ขนมไทยทิ้งมาแล้ว4 วิ ขึ้นมามีไหมหลุดแล้วจริงโอ้ยเอาเตะมุมครับ4 วิสุดท้าย โอ้ยเยี่ยวเหนียวแล้ว เอาแล้วจ้ามากันใหม่เตะมุมขนมไทยแล้วจริงมาไม่ดีแล้วจับระวังด้วย3 วิสุดท้ายเพียงแล้วมงได้อยู่เตะข้างเข้ามาแล้วขนมไทย แล้วยังไงขนมไทยเตะมาสั้นๆพีได้ไหมจับลั่นใช่ไหม เล่นมาใหม่ครับเอกสยาม2 วิสุดท้าย ยกทิ้งไปเลยย้อยๆเอาละเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว แล้วมง1 วิ เอาละไขได้ตรงนี้ไปทางขนมไทยเอาละเอาละ จัดมา เรียบร้อยครับโบสุดมันครับโคตรมันครับ